สวัสดีค่ะจากแอดมินร้านช่างคิวนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะพามาดูงานนะคะ เป็นทรงมือสอดไม้ประดู่นะคะ เป็นทรงนี้เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทรงนี้นะคะก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0972688650 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ เป็นงานไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ 2,000 นะคะ ส่งฟรีนะคะ จ่ายปลายทางได้เลยนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ รางที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นราง K1 นะคะ มีความยาว1เมตร20นะคะ รางชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรางที่มีรูเก็บสาย PE นะคะ เป็นราง K1 นะคะ รางรุ่นนี้มีความปลอดภัยสูงนะคะ ไม่ทำให้ลูกดอกมาพันกับสาย PE นะคะ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะคะ ไม่พันกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าร่องลูกดอกแล้วก็ร่อง ใส่สาย PE นี้ก็คือคนละร่องกันนะคะ คนละรูนะคะ รูสาย PE นี่ก็คือเราจะเอาซ่อนไว้ข้างล่างนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาพันกันนะคะ ไม่เกิดอันตรายแน่นอนนะคะ ราง K1 นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ รางจะมีความยาว1เมตร20นะคะ ระบบไกที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นระบบไกสแตนเลสมี safe นะคะ เป็นระบบไกของค่ายช่างคิวนะคะ ออกแบบเองผลิตเองนะคะ เนี่ยค่ะ ไกเรามีรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะถ้าลูกค้าใช้ไปนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไกนะคะ ส่งมาเคลมได้นะคะ ส่งมาซ่อมได้ ถ้าซ่อมไม่ได้ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะคะ เรามีรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะสำหรับระบบไกนะคะ ทรงก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เป็นงานไม้ประดู่เป็นงานเนียนงานสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่สากมือนะคะ ไม่มีเสี้ยนไม้นะคะ รับรองได้นะคะ เนี่ยค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 2,000 ส่งฟรีจ่ายปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทรงนี้นะคะ ทรงมือสอดไม้ประดู่ราคา 2,000 นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์นะคะ ที่ให้ไปพร้อม ปืนชุดนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ มีท่อพร้อมสาย PE นะคะ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์นะคะ ก็ประมาณพันไปให้ก็ประมาณ 4 เมตรนะคะ เอ้ย40 เมตรนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีลูกดอกนะคะ ลูกดอกให้1ลูก ลูกดอกยาว 40 เซน 4 มิลนะคะสำหรับราง K1 ใช้ลูกดอก 4 มิลนะคะ เนี่ยนะคะ ลูกดอกแล้วก็มัดหน้าไกนะคะ รุ่นนี้ใช้มัดหน้าไกนะคะ แล้วก็จะเป็นงานปีกนะคะ เป็นปีกสแตนเลสนะคะ มีความยาวอยู่ที่ 40 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะ ปีกรุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ได้ทั้ง roller เปลือยนะคะ roller แบบขาครอบนะคะ ก็มีรูสไลด์ให้ข้างบนนะคะ เสริมยางได้เยอะตามรูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสริมยางได้นะคะเจาะใส่ roller เปลือย roller ใส่ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจาะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมี roller ให้1คู่นะคะ เป็น roller ซูเปอร์ลีนนะคะ แล้วก็จะมียางนะคะสำหรับใส่ซูเปอร์ลีนยางจะตัดยาวหน่อยนะคะ ตัวนี้สำหรับใส่ซูเปอร์ลีนมันก็ต้องยาวนะคะ ยางขนาด 13 มิลนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ให้ไปครบก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ราคานะคะ 2,000 นะคะ ส่งฟรีจ่ายปลายทางได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกทาง Facebook หรือว่าไม่สะดวกทาง LINE นะคะ โทรมาสั่งได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มือสอดไม้ประดู่ราคาอยู่ที่ 2,000 นะคะ ถ้าลูกค้าชอบรุ่นนี้สนใจทรงนี้นะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ส่งฟรีจ่ายปลายทางได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูงานเต็มๆนะคะ นี่นะคะ รางจะยาวอยู่ที่1เมตร20นะคะ เนี่ยค่ะ งานของช่างคิวนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาทขึ้นไปนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่ลองกดเข้าไปดูในช่องก่อนได้นะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ ว่าเราชอบทรงไหนราคาเท่าไหร่นะคะ โทรมาสั่งได้นะคะ ของเรามีครบพร้อมส่งนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะเนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานไม้ประดู่นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,000 นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0972688650 นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ